โรงเรียนพงศิริวิทยา เรารักและสามัคคี โรงเรียนพงศิริวิทยา สร้างความรู้คู่ความดี
เป็นปีแกร่งแห่งปัญญา
โรงเรียนพงศิริวิทยาได้รับอนุญาตตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อย ผู้รับอนุญาตคือคุณพ่อวินิตพงศิริ การที่คุณพ่อวินิตพงศิริได้ก่อตั้งโรงเรียนขึ้น เนื่องจากอำเภอด่านขุนทดของเราก่อนปี สองพันห้าร้อย นั้น ผู้ที่จะไปเรียนในตัวเมืองโคราชได้ จะต้องนั่งเกวียนหรือเหมาเกวียนไป ถ้าเป็นลูกชาวบ้านธรรมดานี้จะไม่มีโอกาส คุณพ่อก็เลยคิดจะช่วยนักเรียนที่ไม่มีเงินด้วยการสร้างโรงเรียนขึ้น เป็นการช่วยเหลือการศึกษาแก่เด็กในเขตอำเภอด่านขุนทด
โรงเรียนพงษ์ศิริวิทยา เป็นโรงเรียนเอกชนในกำกับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ตั้งอยู่เลขที่ สี่หนึ่งสี่ หมู่ สอง ถนนพงษ์ศิริ ตำบลด่านขุนทด อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา เป็นโรงเรียนเอกชนประเภทสามัญศึกษา เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ เปิดสอนตั้งแต่ระดับเตรียมอนุบาลถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีนักเรียนทั้งสิ้น สามพันหนึ่งร้อย คน มีครูและบุคลากรรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คน ประกอบด้วยครูไทย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ครูต่างชาติสอนภาษาอังกฤษและภาษาจีนกลาง สิบหก คน บริหารงานโดย นายวัฒนาพงษ์ศิริ ผู้รับใบอนุญาต ผู้จัดการ โดยมีว่าที่ร้อยเอกดอกเตอร์จตุรงค์ พงษ์ศิริ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนมีเนื้อที่ แปด ไร่ ห้าสิบเจ็ด ตารางวา แยกอาคารสถานที่เรียนเป็นแผนกปฐมวัย และแผนกประถมศึกษามัธยมศึกษาตั้งอยู่ในชุมชนใจกลางอำเภอด่านขุนทด มีการเดินทางที่สะดวก จุดเด่นของโรงเรียนที่ส่งผลให้ผู้ปกครองส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษาเป็นจำนวนมากคือ เป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงมายาวนานกว่า หกสิบ ปี เป็นโรงเรียนรางวัลพระราชทาน ระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ประจำปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยสี่สิบสี่ และเป็นโรงเรียนรางวัลพระราชทานระดับก่อนประถมศึกษาขนาดใหญ่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ด้านคุณภาพผู้เรียน นักเรียนมีระเบียบวินัย มีคุณธรรมจริยธรรม มีนิสัยรักการออม มีความรู้ความสามารถ มีทักษะในการอ่านเขียนภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาจีนกลาง นักเรียนได้เรียนรู้และฝึกทักษะที่สำคัญในการใช้ชีวิต และการทำงานในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้สามารถสื่อสาร ทำงาน และแก้ปัญหาร่วมกันได้ สามารถประยุกต์ใช้ความรู้ด้านโคดดิ้ง เทคโนโลยีดิจิทัล มาช่วยในการทำงานคิดออกแบบประดิษฐ์ และสร้างสรรค์นวัตกรรมต่างๆ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านหลักสูตรที่มุ่งเน้นสมรรถนะผู้เรียน เด็กปฐมวัยได้รับการส่งเสริมพัฒนาการด้าน อี เอฟ โดยจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอด เทควันโด คอมพิวเตอร์ ดนตรีสากลคีย์บอร์ด ดนตรีไทยอังกะลุง ส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน จินตคณิตการคิดเลขเร็วด้วยนิ้วมือ เด็กมีพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญาเด่นชัด เต็มตามศักยภาพ ทำให้ผู้ปกครองและชุมชนมั่นใจในคุณภาพการจัดการศึกษา ผู้เรียนได้รับการพัฒนาให้มีคุณภาพอย่างทั่วถึง มีความรู้ความสามารถด้านวิชาการ มีทักษะชีวิต และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีสุนทรียภาพด้านดนตรี ศิลปะ และกีฬา นักเรียนมีผลงานที่ภาคภูมิใจ สร้างชื่อเสียง และเป็นที่ยอมรับของผู้ปกครองดังนี้ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งมีคะแนนเฉลี่ยร้อยละสูงกว่าระดับประเทศ จากการประเมินความสามารถในการอ่าน อาทีและได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนจำนวนมากถึง สามสิบสาม คน นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามมีคะแนนเฉลี่ยร้อยละสูงกว่าระดับประเทศ จากการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที และได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ด้านภาษาไทยจำนวน ยี่สิบสี่ คน ด้านคณิตศาสตร์จำนวน สาม คน และได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็มทั้งด้านคณิตศาสตร์และภาษาไทยจำนวน สาม คน ผลการทดสอบโอเน็ตในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีคะแนนเฉลี่ยในรายวิชาวิทยาศาสตร์สูงกว่าระดับประเทศ และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีคะแนนเฉลี่ยในภาพรวมทุกวิชาสูงกว่าระดับประเทศ นักเรียนได้รับรางวัลจากการประกวดและแข่งขันมากมายดังนี้ รางวัลจากการแข่งขันทักษวิชาการและประกวดสิ่งประดิษฐ์นักเรียนโรงเรียนเอกชน ระดับจังหวัด ในระดับปฐมวัยมีดังนี้ เหรียญทองการเล่านิทานประกอบสื่อ เหรียญทองการปั้นดินน้ำมัน เหรียญทองการแข่งขันสร้างภาพด้วยการฉีกตัดปากกระดาษ เหรียญเงินการแข่งขันพูดภาษาอังกฤษ และได้รับเหรียญทองและโล่รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองการแข่งขันคิดเลขเร็วอินมุน ชิงแชมป์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ได้รับรางวัลจากการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติดังนี้ เหรียญทองการวาดภาพระบายสี เหรียญทองการเล่านิทานคุณธรรม เหรียญทองขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง เหรียญทองการแสดงทางวิทยาศาสตร์ ได้รับรางวัลจากการแข่งขันทักษวิชาการ และประกวดสิ่งประดิษฐ์นักเรียนโรงเรียนเอกชน ทั้งในระดับจังหวัดและระดับประเทศดังนี้ รองชนะเลิศเหรียญทองอันดับหนึ่งระดับประเทศ การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เหรียญทองระดับประเทศ การแข่งขันประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เหรียญทองระดับประเทศ การทำหนังสือเล่มเล็ก ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เหรียญทองระดับประเทศ การวาดภาพระบายสี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เหรียญทองระดับประเทศ การแข่งขันคัดลายมือสื่อภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ชนะเลิศเหรียญทองการประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ประเภทบูรณาการความรู้ในคณิตศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ชนะเลิศเหรียญทองต่อปัญหาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ชนะเลิศและรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันพูดเพื่ออาชีพภาษาจีน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ได้รับรางวัลชมเชยจากการแข่งขันทักษะงานประดิษฐ์มาลัยข้อพระกร ระดับมัธยมศึกษาจากสมาคมอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยระดับประเทศ รางวัลชมเชยการแข่งขันออกแบบชิ้นงานนวัตกรรมผลงานกระปุกออมสินนับเหรียญจากหน่วยงาน True Click Light ระดับประเทศ ได้รับโล่รางวัลชนะเลิศการแข่งขันคิดเลขเร็วอินมุน สองพันยี่สิบสาม ชิงแชมป์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ชนะเลิศการแข่งขันหุ่นยนต์ Robot Camp สองพันยี่สิบสาม การแข่งขัน Robot Unplugged ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงสาม และรางวัลเหรียญทอง จากการประเมินความพร้อมสู่การแข่งขันนานาชาติ เอ ไอ Super Truck Race ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ซึ่งจัดโดยสมาคม Digital World นอกจากนี้เด็กชายบดินทร์จอมทึกนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สองทับห้า ได้รับคัดเลือกเป็นหนึ่งใน สิบสอง คนจากเด็กที่สมัครทั้งสิ้น ห้าพันแปดร้อย คนทั่วประเทศให้เข้าร่วมบรรพชาในโครงการ สามเณรปลูกปัญญาธรรมปี สิบ ของบริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีเจตคติที่ดีต่อการเรียน มุ่งมั่นตั้งใจ ศึกษาต่อทั้งสายสามัญและสายอาชีพ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดแปดหก สามารถสอบได้รับทุนการศึกษาเป็นจำนวนมาก ดังนี้ ทุนพสวท จำนวนหนึ่งคน ทุนโรงเรียนวิทยาศาสตร์ห้องเรียนพิเศษจุฬาภรณราชวิทยาลัยบุรีรัมย์ จำนวน สี่ คน ทุนโครงการวิทยาลัยเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์ระดับปวช หลักสูตรเตรียมวิศวะจำนวน เจ็ด คน นอกจากนี้นักเรียนยังสามารถสอบเข้าศึกษาต่อห้องเรียนพิเศษในโรงเรียนที่มีชื่อเสียงได้แก่ โรงเรียนสุรนารีวิทยา สี่ คน โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย หนึ่งคน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านครราชสีมา สิบเอ็ด คน โรงเรียนบุญวัฒนา หนึ่งคน โรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยนครราชสีมา หนึ่งคน และโรงเรียนมัธยมด่านขุนทด สามสิบเจ็ด คน ด้านกระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนพงศิริวิทยาจัดการศึกษาที่มุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาให้สอดคล้องตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา มีปรัชญาในการจัดการศึกษาที่เน้นให้ผู้เรียนประพฤติดี มีความรู้ นำสู่คุณธรรม ส่งเสริมอัตลักษณ์ของผู้เรียนให้มีวินัย ใฝ่เรียน เขียนอ่าน และมีเอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ แต่งกายสะอาดเรียบร้อย ถูกต้องตามระเบียบ
ผมมีหลักการในการบริหารงานโรงเรียนเพื่อขับเคลื่อนให้ประสบความสำเร็จตามวิสัยทัศน์ ภารกิจ และเป้าประสงค์ การบริหารงานโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน โดยการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม หลักธรรมาภิบาล และการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ใช้กระบวนการเชิงระบบ พี ดี ซี เอ โดยยึดเป้าหมายในการพัฒนาเป็นหลัก ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน สู่ความเป็นเลิศ มีทักษะของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สร้างเสริมให้ผู้เรียนมีสุขภาวะทางร่างกายที่ดี มีคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรค่านิยมที่ดี และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาครูและบุคลากรให้มีสมรรถนะทักษะประสบการณ์สู่ความเป็นครูมืออาชีพ พัฒนาระบบสารสนเทศ บริหารจัดการโรงเรียนโดยเน้นการมีส่วนร่วม เพื่อเสริมสร้างความรับผิดชอบต่อคุณภาพการศึกษาและบูรณาการจัดการศึกษา
ส่งผลให้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนพงษ์ศิริวิทยาได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนนำร่อง ในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่มุ่งเน้นสมรรถนะผู้เรียนของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน กระทรวงศึกษาธิการ โดยมีเป้าหมายการเปลี่ยนแปลงการเรียนรู้เพื่อยกระดับผลลัพธ์การเรียนรู้ และพัฒนาสมรรถนะให้เกิดกับผู้เรียนทุกช่วงวัย มีคุณลักษณะของผู้เรียนเป็นไปตาม School Concept หรือจุดเน้นค่านิยมของโรงเรียน ซึ่งประกอบด้วย สื่อสารสามภาษา ก้าวล้ำเทคโนโลยี สุขภาวะดี มีวินัย สร้างสรรค์นวัตกรรม นำพาสู่อาชีพ ด้วยวิถีพอเพียง โดยเราเชื่อว่าการเรียนรู้แบบ Field Trip หรือการทัศนศึกษา คือหน้าต่างแห่งการเรียนรู้ของผู้เรียน สู่โลกแห่งความเป็นจริง โดยผู้เรียนจะได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง เห็นคุณค่าถิ่นวิถีที่ไม่มีสอนในตำรา ทำให้เด็กเข้าใจธรรมชาติและวัฒนธรรมที่แตกต่าง ก่อให้เกิดคุณค่าในจิตใจ และเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ผลงานของผู้บริหารและผลงานของโรงเรียนที่ภาคภูมิใจ สร้างชื่อเสียงและเป็นที่ยอมรับ ได้แก่ ได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลพระราชทาน ระดับก่อนประถมศึกษาขนาดใหญ่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โรงเรียนพงษ์ศิริวิทยาได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งใน สิบหก โรงเรียนเอกชนที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่มุ่งเน้นสมรรถนะผู้เรียน โดยการเปลี่ยนแปลงโรงเรียนทั้งระบบ Whole School Transforming สู่การเรียนดีมีความสุข รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข จากกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับโล่เชิดชูเกียรติ โรงเรียนต้นแบบปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยั่งยืน ผู้บริหารได้รับการยอมรับให้ดำรงตำแหน่งอุปนายกสมาคมสถานศึกษาเอกชน จังหวัดนครราชสีมา ได้รับรางวัลคนดีศรีย่าโมจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด และรางวัลผู้บริหารโรงเรียนเอกชนดีเด่นจากกระทรวงศึกษาธิการ ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีอัธยาศัยไมตรีที่ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นกัลยาณมิตร มุ่งมั่นตั้งใจทำงานร่วมกัน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและวิธีการในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี และ เอส แอล ซี ครูสามารถวิเคราะห์หลักสูตรและนำไปสู่การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญตามหลักสูตรสถานศึกษา โดยเน้นให้ผู้เรียนสามารถคิดวิเคราะห์ คิดแก้ปัญหาได้ ครูมีความรู้ความเข้าใจในหลักสูตร และการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นฝึกทักษะกระบวนการคิด การทำงานเป็นกลุ่ม และการสร้างสรรค์ผลงานนวัตกรรม ผ่านการสอนบูรณาการรูปแบบสตรีม การสอน coding และการสอนที่มุ่งเน้นสมรรถนะผู้เรียน ศึกษาวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อนำข้อมูลมาใช้ในการวางแผนพัฒนาผู้เรียน ครูใช้สื่อและเทคโนโลยีที่เหมาะสมทันสมัย และเอื้อต่อการเรียนรู้ ครูใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน เชิญภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะของผู้เรียน ส่งเสริมความถนัดและความสนใจของผู้เรียนผ่านกิจกรรมชุมนุมชมรม ครูวัดและประเมินผลผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง และเป็นปัจจุบัน จัดทำวิจัยในชั้นเรียน อย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งเรื่องเพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาผู้เรียน ส่งผลให้ผู้เรียนมีความสมบูรณ์ ทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ส่งผลให้ครูผู้สอนได้รับรางวัลครุสดุดี จากคุรุสภาอย่างต่อเนื่อง รับรางวัลครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนเอกชนดีเด่น รางวัล Private School Administrators Teachers and Staff of the Year จากสมาคมสถานศึกษาเอกชน จังหวัดนครราชสีมา ผลการประกวด งานวิจัยในระดับเหรียญทองและเหรียญเงินเป็นจำนวนมาก รับรางวัล Teacher of the Year จากการสอนหลักสูตร English Genius Program และหลักสูตร Computing Science Genius Program จากหน่วยงาน True Click Light ระดับประเทศ นอกจากนี้นายนิเทศ สขุนทศ ครูบรรณารักษ์ห้องสมุด ระดับปฐมวัย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองจากการคัดเลือก Best Practice ด้านการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านระดับปฐมวัยจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมา จากการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียนอย่างเข้มแข็ง ทำให้โรงเรียนมีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศทั้งด้านผู้เรียน ด้านการบริหารและด้านครูได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนในการถอดบทเรียน จัดนิทรรศการและนำเสนอเพื่อเผยแพร่ผลงาน ทั้งในระดับจังหวัดและระดับประเทศดังนี้ การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่มุ่งเน้นสมรรถนะผู้เรียน โดยการเปลี่ยนแปลงโรงเรียนทั้งระบบ Whole School Transforming สู่การเรียนดี มีความสุข บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย การพัฒนาครูผ่านการนิเทศภายใน โดยใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี การใช้นิทานเพื่อนรัก ปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน คิดเขียนสู่โลกแห่งความสุข และการเรียนรู้ตลอดชีวิต จากบริษัทแปนฟอร์คิด นวัตกรรมจุดประกายความคิดด้วยเทคโนโลยี สี่จุดศูนย์ Coding Coach พสว เจนแซด สังคมปลอดบุหรี่ ส่งเสริมการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยเน้นการจัดกระบวนการเรียนรู้บูรณาการแบบสตรีม จากการดำเนินงานพัฒนาผู้เรียน ตามมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน ส่งผลให้มีคณะผู้บริหารครูจากโรงเรียนต่างๆ เข้ามาศึกษาดูงานด้านการบริหารสถานศึกษาและการบริหารหลักสูตรการจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง สะท้อนให้เห็นถึงคุณภาพของโรงเรียนในการจัดการศึกษา
พงศิริ งามอเนกเป็นเอกลักษณ์ พงศิริ เป็นฐานหลักการศึกษา พงศิริ เป็นจุดเริ่มเสริมศรัทธา พงศิริ สร้างคุณค่า คู่ความดี
โรงเรียนพงศิริวิทยา เรารักและสามัคคี โรงเรียนพงศิริวิทยา สร้างความรู้ คู่ความดี